สวัสดีครับกับสวัสดีเพื่อนๆผู้หลงใหลการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลและเพื่อนๆสมาชิกชุมชนชาวไฮยีน่าทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่วงของ Crypto Today วันนี้เราเปิดขึ้นมาด้วยดัชนีความโลภและความหวาดกลัวในตลาด Fear and Greed Index อยู่ที่ระดับที่ 74 ซึ่งอยู่ในโซนสีเขียวโดยในวันนี้เราได้เห็นมูลค่าตลาดของคริปโตทั่วโลกอยู่ที่ 49.88 ล้านล้านบาทซึ่งเพิ่มขึ้นมา 1.93% จากเมื่อวานโดยปริมาณการซื้อขายในตลาดคริปโตโดยรวมในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาอยู่ที่ 1.57 ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้นมา 19.09% ปริมาณรวมในตลาด DeFi ในปัจจุบันคือ 166.14 ล้านบาทซึ่งเทียบเป็น 10.60% ของปริมาณการซื้อขายในตลาดของคริปโตในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาโดยปริมาณของ Stable Coin ทั้งหมดในตอนนี้อยู่ที่ 1,400 ล้านบาทซึ่งเทียบเท่ากับ 89.24% ของปริมาณการซื้อขายโดยรวมในตลาดคริปโตในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาสัดส่วนของ Bitcoin ในปัจจุบันอยู่ที่ 51.29% ซึ่งลดลงมา 0.08% จากเมื่อวานนี้ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังรอโบนัสปลายปีอยู่วันนี้เรายังเหลือเขาดาว Bitcoin Halving อยู่ที่ 155 วันโดยจำนวนบล็อกปัจจุบันอยู่ที่ 817,670 จำนวนบล็อกก่อน Halving อยู่ที่ 22,330 ราคาของ Bitcoin ณเวลาปัจจุบันนี้อยู่ที่ 1,310,940 บาทยังคงเหลือเวลารอเพื่อนๆอยู่นะครับสำหรับใครที่รอเงินโบนัสออกกับ Bitcoin Halving ที่จะเกิดขึ้นทุกๆ 4 ปี ในฝั่งของทิศทางเหรียญที่มีการค้นหากันมากที่สุดในวันนี้ที่จัดอันดับโดยกระดานเทรดชั้นนำอย่าง CoinEx ล่าสุดเป็นเหรียญบล็อกที่ขึ้นนำหัวแถวขึ้นมาโดยการบวกเพิ่มขึ้นมา 49.15% สำหรับเหรียญมีมตัวนี้ต่อมาเป็นเหรียญที่มีชื่อว่า KAS หรือที่ใครชอบเรียกมันว่าเหรียญกระสาบโดยวันนี้ได้ติดลบลงไป 4.36% ต่อมาเป็นตัว Fantom เราได้เห็น Fantom บวกขึ้นมา 2.52% Baby Doge ที่บวกเพิ่มขึ้นมาอยู่ 3.38% ADA วันนี้บวกเพิ่มขึ้นมา 3.90% AI Dot วันนี้เราได้เห็นขึ้นแผนความร้อนที่มีการค้นหากันยอดนิยมที่มีการบวกเพิ่มขึ้นมา 4.09% และแน่นอนว่าเปเป้ 2 วันนี้ทำผลงานได้ดีโดยการบวกเพิ่มขึ้นมาสูงถึง 36.11% เป็น FET ที่บวกเพิ่มขึ้นมา 11.36% ต่อมาเป็นเหรียญพี่ใหญ่ของตลาดมีมอย่างตัวเหรียญ Dogecoin วันนี้ Dogecoin บวกขึ้นมา 2.59% ต่อมาเป็นเหรียญเปเป้ที่บวกเพิ่มมา 4.74% เป็น AGIX ที่ทำผลงานบวกเพิ่มขึ้นมา 0.29% ต่อมาเรามาดูในเหรียญของ XNA ที่ทำผลงานได้ดีเช่นกันโดยการบวกเพิ่มขึ้นมา 32.66% เป็น DYDX ที่ติดลบไปแล้ววันนี้ 2.65% และเป็นโฟกี้วันนี้ที่บวกเพิ่มขึ้นมา 2.12% ในฝั่งของเหรียญรองลงมาก็เป็นเหรียญชิบะอินุบิตคอยเหรียญโบซึ่งเป็นกระดูกของชิบะเป็น FTT ของ FTX ที่ล่มสลายไปแล้ว ต่อมาเป็นเหรียญเก่งของช่องเราอย่างเหรียญ Luna Classic LUNC วันนี้ LUNC ทำผลงานได้ดีโดยการบวกเพิ่มขึ้นมา 1.23% และเหรียญสุดท้ายเป็นเหรียญที่มีชื่อว่า Solana SOL ซึ่งในช่วงเดือนที่ผ่านมา Solana บวกขึ้นมาแล้วมากกว่า 100%